มิดเลยกดไปเกียร์ โอ้ยเปลี่ยนเกียร์เร็วไป
โอ้ดูควันดิ
โอ้ บูทเจอซะอาการเป็นไงพี่
ไม่กล้า
<laughs> ตึงกว่าเดิมไหมถามจริง
เออโอ้ตึงมากตึงจนแบบว่าเหยียบแบบมันใช่มันมัน
ต้องต้องยกอะใช่ไหม ลองเหยียบคลัตช์ค้างเนี่ยเหยียบคลัตช์ค้าง
ค้างไว้
เหยียบคันเร่งมิดเลย ว้าวมีเบิ้ลตัดนะครับ
เออ
<laughs> แรงไหมพี่ถามจริง
แรง เออผมมันเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะมันไม่กล้าแบบว่าแต่ชอบนะแต่แบบ ยังไงอ่ะ
เออ ชอบ <laughs> ชอบชอบแต่ก็ไม่กล้า <laughs> ไม่กล้าเหยียบ
คือ มันมัน มันไม่สุด เออมันเหมือนแบบกล้ากล้ากลัวๆไปด้วย
อ่า
เดี๋ยวสักพักมันยังไม่ชินเนาะ
ครับ
มันขับแต่แบบนวงๆใช่
อ๋อแต่ก่อนมันหน่วง
เหมือนเราก็ขับไปเรื่อยๆแต่อันนี้โอ้
อ่าเดี๋ยวเหยียบมิดเลย มิดเลย อ่าเหยียบ เท่าไหร่แล้วพี่ ร้อยกว่าแล้ว แรงไหม
มันแรงกันแหละแรง
<laughs>